ู่บ้านช่วงนี้ก็สามารถสร้างอาชีพเป็นของตัวเองได้ครับในช่วงวิกฤตตอนนี้เปลี่ยนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแฟชั่นได้ครับตกงานไม่ต้องตกใจยิ่งในยุคเศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้ เราต้องหาแผนสำรองรองรับสำหรับชีวิตเอาไว้เพราะทุกบริษัทกำลังประสบปัญหาหนักเช่นเดียวกันทางออกของเจ้าของธุรกิจคือปลดคนงานหรือปิดากิจการเพราะฉะนั้นเราจึงควรเตรียมหาแผนสำรองไว้รองรับสำหรับอนาคตต่อไปครับเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณเราสอนการสร้างแพลนด้วยคอมพิวเตอร์ตั้งแต่พื้นฐานจากศูนย์จนกระทั่งสามารถไปประกอบอาชีพได้เองตลอดจนการบริหารร้านบัตรเสือ้อ หรือธุรกิจแฟชัช่นเสื้อผ้าไม่ต้องมีพื้นฐานด้านเสื้อผ้ามาก่อนไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถมาเรียนได้ครับเรียนได้ทุกเพศทุกัยเพียงแต่มีความสนใจด้านการออกแบบสร้างพัฒน์เสื้อผ้าก็พอครับสอนโดยครูอาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์ด้านการสอนมากกว่า25ปีคนไม่มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราเปิดสอนทางออนไลน์ด้วยครับอยู่บ้านก็สามารถเรียนได้ครับเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้มีวิดีโอและหนังสือเรียนให้สามารถเปิด ดูได้ตลอดเวลาไม่ต้องมานั่งเรียนที่โรงเรียนก็ได้ครับเรียนจบสามารถไปประกอบอาชีพได้เลยครับมีใบประกาศนีบัตรรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการให้ด้วยครับสามารถสร้างไรายได้สร้างอาชีพได้จริงหากสนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือไลน์หรือเป็นบุนล่านี้ได้เลยครับรับจํานวนจํากัดสวัสดีครับเรียนเชิญผู้ประกอบการและผู้รักอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าทุกท่านนะครับเรามีเครื่องมือทำมาหาก,กินสําหรับผู้ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าการ์เมน้น หรือเพิ่งเริ่มต้นประกอบอาชีพเสื้อผ้าหรือไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้วเรามีตัวช่วยครับผมโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าเกดไซ์และวางมาเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้าพร้อมตัดแพทเทิร์น ออกมาเป็นชิ้นชิ้นได้เลยเหมาะสําหรับผู้เริ่มต้นประกอบอาชีพใหม่ด้านตัดเย็บเสื้อผ้าด้านแพทเทิร์นไม่มีเงินทุนหรือตกงานมองหาอาชีพใหม่ตัวนี้ช่วยท่านได้ครับมาเริ่มต้นประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าสร้างแพทเทิร์นผลิตเสื้อผ้าจากธุรกิจเล็กๆผู้ที่ต้องการสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเอง หรือเด็กเจ็บใหม่หรือคนตกงานหรือสตาร์ e. ทอัพ SME ทําให้คนคนเดียวสามารถทําอยู่กับบ้านได้ครับทงเพเื่อนอยู่กับบ้านแล้วก็ส่งงานตามโรงงานการเน้นต่างๆไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนครับทำเพื่นที่บ้านเลี้ยงลูกไปทำเพื่อนไปก็ได้ครับเหมาะก,กับยุคสมัยนี้ เสร็จแล้วส่งไฟล์ไปให้โรงงานการเม้นต่างๆผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านเมลก็ได้ครับคนไม่มีความรู้ด้านเทิ่อนก็สามารถทําได้ครับเรามีวิดีโอสอนพร้อมตำราเรียนให้ท่านฟรีสามารถประกอบอาชีพได้ทันทีครับรายได้ดีมีเวลาเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน สามารถทำที่บ้านเองได้คับเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้หรือธุรกิจที่ท่านทำเป็นการเมนอยู่แล้วก็สามารถต่อยอดพัฒนาจากแพทเทิร์นกระดาษเดิมๆสู่ไฟล์ยึดดิจิตอล 5G เปลี่ยนจากการทำแพทเทิร์นด้วยมือหรือกระดาษมาใช้โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นแทนรวดเร็วทันใจไม่ต้องเก็บกระดาษให้ลโลงงานเก็บเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ในสตไดอั็กๆอันเดียว ส่งไฟล์โอนไฟล์ผ่านเอดได้าาไลน์ผ่านเฟซง่ายนิดเดียวกรับเองเชิญเลยครับผู้ประกอบการทุกท่านเราช่วยท่านได้ทําให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายลดขั้นตอนอันแสนยุ่งยากการจัดเจ็บแท,ท่นกระดาษแบบเดิมๆที่ลกเต็มโรงงานสู่ยุคใหม่ทุกอย่างเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ต้องการแบบไหนเราพิม้นออกมา แค่นั้นเองครับผมเราเป็นผู้นําร้านโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเกจไส์วางมาเครื่องวาดแพทเทิร์นกระดาษลอกแบบวกวงจร สอนการใช้งานให้ท่านที่สนใจต้องการเรียนรู้ด้านโปรแกรมเสื้อผ้าหรืออยากเรียนรู้ว่าการใช้งานโปรแกรมสร้างพทิร์เสื้อผ้าแตกต่างจากการสร้างด้วยมืออย่างไรโปรแกรมและเครื่องวาดพทิร์ราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่นได้เงินผลตอบแทนหลักล้านได้สามารถทํางานได้แล้วครับด้วยโปรแกรมแล้วก็เครื่องวาดพทิร์แค่นี้ท่านก็สามารถประกอบอาชีพอยู่กับบ้านได้แล้วครับแต่ถ้าต้องการชุดใหญ่กว่านั้นเราก็มีบร,ริการท่าน ไซส์ขนาดพอนได้10เดือนครับไม่เสียดอกเบี้ยเรามาพร้อมเครื่องวาดแพทเทิร์นมาสาธิตให้ท่านดูถึงที่โรงงานท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับทางไลน์ทางโทรศัพท์ทางเฟซเราสอนใช้งานโปรแกรมสอนสร้างแพทเทิร์นให้ท่านฟรีไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้าท่านต้องการทราบว่าการใช้งานโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นจะดีกว่าสร้างมืออย่างไรเรามีเครื่องให้ท่านทดลองใช้งานฟรีที่โรงง,งานถ้าท่านใดไม่พอใจหรือ ก็ไม่ดีสิ่งอย่างที่เราพูดไว้ท่านก็ไม่ต้องเสียงเงินเลยสักบาทเดียวครับผมเราสอนให้ทุกท่านสําหรับผู้ที่ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่ามาเป็นระบบแบบใหม่หรือสําหรับผู้เริ่มต้นที่จะประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเ,บเสื้อผ้าสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าหรือผู้ที่ทําอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านแฟชั่นหรือผู้ที่ต้องมีความต้องการมีความรู้เพิ่มเติมเชิญเ,เข้ามาเรียนรู้สายงานด้านนี้ได้เลยครับสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์3